ฟุตบอลระดับสโมสรเอเชียในแต่ละทีมเอานักเตะต่างชาติแต่ว่าเอามาแล้วคุณภาพสู้ ชาติรอบๆอาเซียนหรือในเอเชียไม่ได้คือในอาเซียน ก็แพ้ในเอเชียก็แพ้เอเชียเนี่ยมันพูดได้ว่ามันแพ้นักเตะทีมชาติไทยเราตอนนี้หายากเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที คุณภาพก็อาจจะด้อยลงไปอันนี้ก็น่าจะพิจารณานะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการแข่งขันฟุตบอล ระดับสโมสรเอเชียไม่ว่าจะเป็น ACL ถ้วยใหญ่นะครับบุรีรัมย์ก็บุกไปแพ้ให้กับ FC Seoul 0-3 ก็แพ้ให้กับ FC Seoul ไป 0-3 เลยนะครับ ขณะที่ยะโฮดารุทับซิมเอาชนะทูแบงคอกไปถึง4-0 แล้วก็ ไปแพ้ให้กับเปอร์ซิบบันดุงอีกนะครับทูแบงคอก ราชบุรี เปิดบ้าน เล่นบอลเอเชียครั้งแรกก็แพ้ครับกัมบะโอซาก้าแพ้ให้กับกัมบะไป 2-0 แล้วก็แพ้นำดิงคือในอาเซียน ก็แพ้ในเอเชียก็แพ้เอเชียเนี่ยมันพูดได้ว่ามันแพ้ ของเราเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของนักเตะทีมชาติไทยเราตอนนี้หายากเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที คุณภาพก็อาจจะด้อยลงไปเนื่องจากว่า ในแต่ละทีมเอานักเตะต่างชาติแต่ว่าเอามาแล้วคุณภาพสู้ ชาติรอบๆอาเซียนหรือในเอเชียไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะพิจารณานะครับเพราะนักเตะต่างชาติเนี่ยเข้ามาอันดับหนึ่งเลยคือค่าจ้างมันแพงกว่านักเตะไทยอยู่แล้ว ก็ต้องพิจารณากันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในฐานะคนไทยเราก็ต้องเชียร์แหละเชียร์ฟุตบอลไทยนะไม่เชียร์บอลไทยแล้วไปเชียร์ใครล่ะครับ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN